ข้าวต้มเด้อค่ะ
ขนมแบะนะคะ
ขอบคุณสองท่านนะคะเจ็ดสิบเก้าไลค์แล้วนะคะ
ก็เรียกคนละแบบแต่ขนมทำแบบเดียวกัน
เดี๋ยวรอ
คุณไพรินนะคะสวัสดีค่ะแม่
แต่แค่เรียกคนละ
รอ
บุญถิน
แบบ
ถาดไงเออ
เป็นกำลังใจให้นะคะ กดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณนะคะคุณไพริน
เรารีรอรีรอแล้วเราก็ใส่ถาดเออ
สวัสดีค่ะเอ็นน้ำใสนะขอบคุณมากมากค่ะ
แล้วก็ซึง
คุณประสิทธิ์คุณไพริน
ซึงซึง
สวัสดีค่ะ เอฟ ซีทุกท่านค่ะคุณไพรินนะคะ
อ่ะเอามาเขาจะห่อ
เตรียมที่จะนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์
แชมเปิล
ใส่ถาด
ขอบคุณมากมากค่ะ
ก่อน
คุณวิภาวีนะคะ
นึ่ง
คุณเหม่งดีครับ เอฟ ซี คุณที่เข้ามาช่วยช่องเล็กๆครับผม
ขนมเพื่อจะใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะทำขนม
สวัสดีค่ะแม่ถิ
ขนมนะคะ
ไว้ใส่
นสวัสดีค่ะ
ทำขนม
บาตร
ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะคุณเมง
พรุ่งนี้
สวัสดีค่ะคุณวิภาวีนะคะ
ใส่บาตรใส่บาตรเลี้ยง
น้ำมันพืชด้วย
สวัสดี
แขก
คุณย่า
ค่ะคุณนิชานะคะ
เลี้ยง
เออ
อ่าเลี้ยงแขกเลี้ยงคน
สวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์
นี่เดี๋ยวให้
ด้วย
คุณเหม่ง
ยาน้ำมันพืชมา
เนาะใส่บาตรด้วยนะ
ครับคุณนวลค่ะ สวัสดีค่ะคุณไพริน สวัสดีค่ะ คุณ สลวยนะคะ คุณข้าหอม ชมโฆษณาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะคุณธนพรนะคะ กดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะเอ็นวันสตอรี่นะคะ
ต้มขนม เราก็จะไปล้างมือให้สะอาดนะคะ
แม่ทินเขาเปิดมือถือทิ้งไว้
ล้างมือให้สะอาด
ทำงานนะคะ ไปซื้ออะไรมากินแป๊บค่ะ หิวข้าวจ้า จ้าคุณธนพรนะคะ คุณแม่ดิดสวัสดีค่ะแม่ทินสวัสดีค่ะอ้าวแม่ดิดมาสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายนะคะขอบคุณนะคะ
เราเราก็จะรอห่อนะคะ
ไลค์ให้แม่ถินค่ะ ขอบคุณค่ะ หิวหิวหิวขอไปซื้อข้าวแป๊บจ้าจ้า
อ่ะใส่อันนี้บ่ใส่ใส่อันนี้เลยบ่เออคือเลาะจะขาด
แม่ดิดทานข้าวเที่ยงกันยังจ้าเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะแม่ถินและพี่น้องทุกๆท่าน
ค่ะคุณสาวไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณค่ะแอดดวงข้าวทิพย์นะคะแอดนวลสวัสดีจ้าค่ะแม่ดิดสวัสดีจ้า
เออ ใส่เลย
แล้วนี่
สวัสดีค่ะแม่ถินจ้า
เราก็จะเทน้ำมันพืชใส่แบบนี้นะคะ เวลาเรา
สวัสดีค่ะพี่ข้าว
ปั้นแป้ง
ทิพย์
เอาเอา
จ้า
เอาชื่อ
สวัสดีค่ะคุณแม่ดีดค่ะข้าวแช่สวัสดีค่ะคุณนวลจันทร์
เอาไปเลย
นี่ เวลาเราปั้นแป้งแบบนี้
น้องรักดีจ้า
นี่เราก็เอาใส่
ค่ะพี่สาว หนูรัก
ไปห่อก็ห่อ
ใส่ไส้ใส่ไส้นะคะ
อากรุงสานะคะ
เราใช้มือเลย
ขอบคุณค่ะที่พี่สกินนะคะเซรั่มเจล อาบน้ำนะคะ มาดีพี่คุณบายคุณรัชนีนะคะดูถิ่นแซ่บบายมั่งมีนะปรีอานะคะ ในนามแม่บุญถิ่นกกอกขอบคุณค่ะ
ก็ต้องห่ออะไรสีแดง
สวัสดีค่ะคุณหนูรัก
นะ
คุณพันนีพันนีสวัสดีค่ะแม่ทินกดไลค์ให้
โอ้ยเอ็ดแล้ว แบบเอ๊ะก็
แล้วก็
ดู
เห็นเขาเอ็ด
เราก็
โฆษณาให้แล้ว
กัน
จะเอามา
ค่ะ
ก็ไหวเถอะ
ปิ้งใส่น้ำมันแบบนี้
สวัสดีค่ะคุณพันนีค่ะ
ใส่น้ำมันพืชแบบนี้นะ
ขอบคุณนะคะ คุณไพรินนะคะ
อืม
คุณไพรินสวัสดีจ้าออนจ้า
ภาพนั่นเลยบ่อันนี้มีต้องภาพมาเขาละภาพ เออ ภาพแล้วมันเอ็ดแล้วเหลวแต่ได้มันเอ็ดแล้วเหลวทุกคนเลย
มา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 เดี๋ยวจะมาห่อข้าวต้มนะ
เอ๊ะแบบนี้
อืม
ไม่ง่ายก็เฮ็ดเป็นแต่ได้เราเอง
เอาเอาจะเคิงเลยมันบอก
นี่แบบนี้
เอออ่ะเอ็มมึงดู
ชอบเคิงเลย
ห่อเฮยได้เลย
มาตีนใต้ห่อ
มองเฮอมันน่ะ
แล้ว
มองบ่
อืม
แล้ว
ดูหน้าต่ายห่อข้าวต้มนะคะ สวยค่ะ
โอ้ยอ่อนอ่อนอ่อนแท้นี่
ที่เราปะ
หาข้าวแป้ง เออมันละเหลวมันละตายโอ้ยได้การได้การได้ห่อได้ละ
สวัสดีสามท่านนะคะแปดสิบไลค์แล้วค่ะตอนนี้
มีไหมมันเดี๋ยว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 ต้อง
สวัสดีค่ะ แอดออนค่ะ สวัสดีเช่นกันเด้อ
ต้องเอ็ดอันนี้
มาค่ะมาค่ะ
น้าตายลืมแล้วเหรอ
เออลืม ไม่ได้ห่อนานแล้วลืม
คือห่อ
โอ้
เรานี่แหละ
ย
ปิ้วปิ้วปิ้วแล้ว
เราไม่ให้ทิ้งมรดกอ่านบ้านเราไว้
ลืม มีงานไหนก็คือซื้อแต่ขนมไง
เราให้อ่าอนุรักษ์ไว้ว่าเราเคยทำขนมข้าวต้มเวลาเราทำบุญ
นี่นะคะมาห่อด้วยกันเด้อค่ะ
ทำยังไงอะ
นี่พอละเอียดอันนี้เอาให้เช็ดรถเท่านั้นนะพอละเอียดมันเช็ดเฮียเจ้านะ
ทำยังไง เหมือนจะได้แล้วนะเมื่อกี้แต่มันไม่ได้
มันจะเร็วมากอันนั้นมันช้า
มันเช็ดสา
แม่บุญถินมาห่อเร็ว
สา
แม่บุญถิ่นยิ่งห่อที่หลายเด้อ
โอ้แบบ
ลืมอ่ะ ต้องเดี๋ยวต้องห่อไปสักประมาณสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวค่อย ค่อยวิชามันค่อยกลับคืน
เพราะว่าเมื่อก่อนเราจะเขาบอกว่าเขาแล้วถ้าเราจะทำบุญนะให้ทำข้าวต้มขนม
ห่อข้าวต้มห่องาม
ใช่
เป็นลาบ
ประมาณนี้ ประมาณ
เป็นลาบเนาะ
เอ็ดเอ็ดเอ็ดลาบ
เป็นลาบเอ็ดจังน้อย เป็นลาบนะ
ไปตองมาสิยา
แต่น้ำซุป
ลาบ
ซุปมะพร้าว
น้ำมะพร้าวบ่
กินน้ำมะพร้าวเดี๋ยวมันไอ
คือเปิดตองมันคืน
ยืมท้องอยู่ไอ้จะกินคนเดียว
เจแรมห่อคือเรือวะ
ยาเอตาซินอยู่ไหนฮะเนี่ย
เท้าเลยกับน้ำส้มส้ม
ยาเอตาซินอยู่ไหน
เจแรมมันห่อคือเรือมันเหม็นปั๊บเว้นปั๊บแต่
ยา
เออเหม็นวับเหม็นวับเห็นอยู่
มันห่อ เออมันห่อนะ
อืม
คือเปิดตอง
มันต้องแข็งมามันต้องอ่อนมัน มันคืนบ่
นี่
มันต้องก้อย
ไปตัดแล้วไปไว้บนเรือนเอาเองเด้อ เสร็จ
คือว่า
ไม่ได้ได้ก๊อกน้ำทั้งคุณนะนะก๊อกน้ำนะ
มันห่อแบบเรือวะ มันห่อนะแบบ
นายอยู่หัน
แบบ แล้วมันก็กระเจริกกระเดียว
ครับ
ตอนนี้ก็ทำไปพอ
อย่าไปเล่นของเขานะลูกนะ
ข้าวต้ม ห่อข้าวต้มเพราะว่าโบราณเขาจะถ้าทำบุญแล้วเราจะห่อข้าวต้มขนม
มันหนีบพี่ถึงก็
อันนี้มันขนมเทียนนะย่า ขนมเทียนแต่ว่าบ้านเราเรียกว่าขนมม่อง
อ๋อขนมม่อง อ๋อภาษา
จ้ะ
อยาก
ไทยเรียกว่าขนมม่องเนาะเทียน
ขนมม่อง จ้ะคนไทยเขาจะเรียกว่าขนมเทียนแต่ว่าบ้านเราจะเรียกว่าขนมม่อง ไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวต้อง
ตามนวดแป้งนะคะ
เดี๋ยวต้องไปไปไปรื้อฟื้นความจำมาจากแม่แม่ใหญ่ก่อน
โอ้เอาปานนั้นบ่
มามาห่อแล้ว
โอ้ย ห่อบ่เป็น
ก็จะห่อแบบโบราณเลย
อ่ะห่อข้าวต้มก่อนนะคะ
เออห่อไม่เป็นก็ห่อแบบโบราณก็ห่อโลดเอาก็ย่างกินเหอะ
ถ้าห่อแบบโบราณ แบบโบราณแบบนี้เนาะ
ห่อแบบโบราณเราเคยห่อนั่นแหล้ว
เออเนาะ
เอาก็ห่อก็กินแบบโบราณก็งามๆก็ไปบาท
งามก็เลือกใส่บาตรเนาะ
เออ
อร่อยอ่ะ อร่อยนะคะอันนี้เป็นไส้หวาน
ไส้หวาน
ห่อแบบนี้ก็ได้นะ
ขนมม่องไส้หวาน
ก็คือประมาณนี้
ถ้าไส้เค็มมันจะต้องกวน
ใส่ทำไม
ถ้าเรามีงาก็จะคั่วงาใส่แต่ว่าเราไม่มี
นี่อันนี้มันไม่ถึง
ห่อเป็นคือธรรมดาบ้านเมืองเรานี่แห
งา
มันเบอร์ตองตัวนี้
ล้ว
แต่ว่าเราไม่มีงาที่จะ
มันแข็ง
อืม
ใส่ จะเพิ่มความมันอีกถ้าเรามีงามันจะเพิ่มความ
นี่เนาะ
ไม่อันไหนมันแข็งก็เอาไปใส่แดดไว้ก่อน
มัน
เอออันนี้ใบตองแข็ง
เอาอ่อนๆมาก่อนนะ
ย่าพรุ่งนี้งานมีเตรียมอะไรบ้างคะย่า
มีเตรียมให้ทำกับข้าว
ป้าให้ ย่าเตรียมอะไรำกับข้าวเนาะ
เตรียมทำกับข้าว
ค่ะ
ข้าวต้มขนมแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็
ต้มขนมแล้วก็นึ่งข้าวเหนียว
หาท่านให้ ถ้ายูทูบเบอร์นะคะท่านไหนนะคะผู้ชาย
ก็จะห่อประมาณนี้
ให้ไปรับพระที่บ้านกกตูมด้วย
ค่ะ
ยาก็ห่อไม่เป็น
แล้วก็วัดภูหลวงแล้วก็วัดภูผาแอก
ได้ได้เท่านี้
ได้แค่นี้
ค่ะ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ที่สามที่เนาะเก้าลูกใช่ไหมย่า
ค่ะเก้าลูก
ค่ะ
ค่ะก็ลุงก็ เพราะว่าไทยบ้านนอกยังไม่มาย่าก็ติดต่อยังไม่ได้
อ้าวเมื่อวานเอ็มเจอพี่ไทยบ้านนอก
สวัสดีค่ะพี่การชยา
เดี๋ยวเอ็มโทรบอกให้
บอกหน่อยนะให้ให้มาหน่อยเพราะว่า
ให้มาก่อนเนาะให้มาวันนี้
โทรแล้วเมื่อกี้นะ
อ่า
ห่อยังไงล่ะ
เพราะว่าถ้ามี
ให้มาวันนี้เลยให้
มันสาย
ธุระ
มาวันนี้เลย
ไม่ห่อห่อไม่เป็นห่อเหมือนเหมือนแม่ใหญ่น่ะ
ถ้ามีธุระเนี่ยแกจะมาต้องโทรบอกแกก่อน
อ่าบอกบอกบอกไทยบ้านนอกมาหน่อยเพราะว่า
ได้ได้เมื่อวานเอ็มไปเจอแกที่สกล
เหรอ
ค่ะ ได้ต้องไปไปรับพระ
เพราะว่า อ่ารับพระแล้วก็
ค่ะ
อ่ามีนัดที่บ้านหน้าบ้านลุงเพราะว่าเต็มเลย
ห่อไปเผาเพื่อห่อแล้วกี่ไรก็
ค่ะ
นี่แล้วเลยไม่ห่อค่ะ
ก็พรุ่งนี้ตอนเช้าก็มาทำบุญร่วมกันเนาะ
อ่า ทำบุญ
ห่อรถ
ใครอยากจะทำบุญก็
ถ้านั้นแล้วเลิกก็ห่อ
เตรียมของ
ให้ขึ้นอ่าเตรียมของใส่บาตรที่บ้านลุงป้าก็เราก็
ทำบุญใส่บาตรที่บ้านลุงกับป้าเลย
ได้ได้เท่านี้นะเอฟซีได้เท่านี้
เตรียมของตอนเช้าก็เตรียมของ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ใส่บาตรด้วยกันเลยนะคะก็
ได้ได้แบบนี้
ถ้าเก้าลูก ทำบุญแล้วก็
เราห่อได้แบบนี้
เราก็ต่อเลย
ค่ะ
อ่า
ช่วยช่วยกันจ้าสาธุสาธุจ้าคุณนมเย็นมานะ
ต่อเลยป้าบอกว่าอะไรนะจับจับของของขวัญอีกบอกทำของขวัญอีกบอกป้าตาล
ได้ ได้ของขวัญอีก
ทำของขวัญปีใหม่ที่เหมือนเราทำปีที่แล้วน่ะเราจัดของ
อืม จับจับจับต่อเลยไหม
นั่นแหละยังว่ายังว่าอยู่ยังตอนเย็นก็จับต่อ
ตอนเย็น ตอนเย็นก็จับเลย
อ๋อก็ดีเหมือนกัน
มาสถานที่ของพอลลี่ที่สวนยาง
ใช่เพราะว่ายูทูบเบอร์บางคนไม่รู้จะได้เตรียมของขวัญ
อ่าเตรียมของขวัญ
ค่ะเตรียมของขวัญ
เตรียมของขวัญ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เข้าไปในเมืองไปซื้อของ เตรียมของขวัญ
เรามีผลิตภัณฑ์ที่บ้านเราก็เอาที่บ้านเรา
ค่ะ
ถ้าเรามีของที่บ้านเราก็เอาที่บ้านอย่างย่าก็ของที่บ้าน
ค่ะ ก็ก็ดีเป็นผ้าเนาะ
จ้า
ผ้าอ่าพื้นเมือง
ผ้าคลุมไหล่ผ้าคลุมมือกระเป๋าอะไร
ค่ะ
ก็ทำเป็นแค่นี้นะ
เออมันก็สวยสำนั้นแล้ว
นี่แอนบอกว่า
ค่ะ
แอนแอนบอกว่าจะเอาย่าหนูก็หนูก็มีแล้วมีอะไรแอนก็อ้าวก็ผลิตภัณฑ์ป้าไง
ค่ะคุณอาริยา
อ่าฮะ
ทีพีสกินไง
ตัวนั้นก็ได้ใช่ก็แล้วแต่ว่า
อ่า
ใช่ค่ะมานะ
ใครจะ
อ่า
มาห่อ
เอาเอามาจับของขวัญเนาะ
มาห่อแล้วก็มากินน้ำกันเด้อ
จ้าก็มาจากของขวัญก็ช่วยลุงป้า
ไม่เพราะ เพราะว่าของป้าครีมน่ะก็แพงนะ
อ่าแพง
อ่าถ้าถ้าใครได้น่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ได้ใช้ก็เอาไปลอง
ไปสต็อกก่อนลืมว่า
ว่าก็คงค่ะ
ก็เตรียมของเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็
แต่อะไรยังไงก็ไม่มีค่าก็อย่าว่ากันเนาะยูทูบเบอร์เราเราอยู่
ขอขอลงคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
อ๋อไม่เป็นไร
บ้านอ่าไม่เป็นไร
ห่อข้าวต้มก่อน
ค่ะไม่เป็นไร
เนาะ
ก็
เรามีอะไรก็น้ำใจอืม
บางคนเขาก็อยากได้ ค่ะ
เราก็น้ำใจให้กันเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ก็ถือว่าน้ำใจเรายกเราเปิดกล่อง กล่องของขวัญ ก็เราได้ ไหนก็เอา
นี่ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็กล่องของขวัญของแตนซ่าก็ส่งไปหมดแล้ว
ห่อให้เยอะแล้วนะเนี่ย
แต่ซ่าส่งไปหมดแล้วใช่
อ่ากล่องของขวัญแตนซ่า
เอ็มตกใจเอ็มดูไลฟ์สดย่าอ้าวแต่ซ่า
อ่า แตนซ่า
นั่งรอแต่ซ่ามา
ก็เมื่อวานนี้เขาเอ็ดมินเขา
เขาเป็นคนตั้งให้
ทำอ่า เขาเขาเขาก็แพ็คกล่องของขวัญแตนซ่าย่าก็เลยนั่งดูเขาแล้วย่าก็เลยตั้งไลฟ์ว่านั่งรอแตนซ่ามา
ค่ะ ย่าก็เลยนั่งรอ
แปดนาทีแล้วมั้ง อืม โอ้ยสิบนาทีแล้วนะคะ สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ
เขาก็ลืมเบิ่งจนสิบนาที
สิบเอ็ดนาทีแล้ว
ค่อย
เขา
โอ้โ
ลืม
ห่อได้มันน้อยแท้
หขอจบคลิปแค่นี้นะคะสวัสดีค่
เขาทำให้น้อย
ก็ทำให้น้อยใช่ไหม
ะ
ก้อนมันน้อยเขาก็ทำ
ตอนมันน้อย
อย่าอย่าอย่าทำใหญ่เพราะว่าเราจะ
สิบเอ็ดนาทีแล้วเราจะไปตัด
น้อยเนาะ
พอดีเออพอดี
ยังไงทีนี้
พอดีคำ
กิน
ไม่ต้องตัดออกเลยลงเลย
พอดีคำ
ลงเลยเหรอ
ถ้าเราทำใหญ่มันจะมันเกิน
บอก
จะได้น้อยเนาะ
อืมมันได้เยอะ
มันจะได้ มันจะได้
นี่นะได้เยอะ
น้อยชิ้น ค่ะ
ๆอืมให้ได้เยอะเราก็ทำแบบน้อยๆได้จะได้เยอะๆจะได้
แบบนี้แบบนี้ดีมากๆปลื้มปลื้มค่ะ
อ่าช่วยกัน
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันค่ะ
ช่วยกันห่อแล้วก็ช่วยกันกินน้ำในเด้อวันนี้
แต่เอ็มดูเหมือนแป้งจะเยอะกว่าไส้นะเนี่ยแต่ว่าไม่แน่ไม่แน่
อ่าไม่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่แน่อ่า
มะพร้าวมะพร้าวเยอะ
ค่ะ มะพร้าวเยอะ
อ่ามีไส้อ่อนมะพร้าวนะคะไส้อ่อนมะพร้าวอ่อนเขาเรียกว่าอะไรนะไส้ไส้มะพร้าวอ่อนเนาะ
ไส้มะพร้าวอ่อน
อืมไส้มะพร้าวอ่อนนี่มันจะจะมันจะมันจะอร่อยกว่า
หวานอร่อยดี ใครเป็นคนทำไส้เนาะเอ็มเห็นเมื่อกี้เขาขูดแป๊บเดียวเองไม่ใช่แม่แมนบ่ไปไหนแล้ว
ไปคั่ว
ไปคั่ว
ไปคั่วอีก
คั่วไส้ไปคั่วไส้
นี่ไงคนขูดก็นี่ไงแม่บุญถิ่นนี่ไง
แม่บุญถินเป็นคนขูดอ่าเป็นคนขูด
แม่บุญถิ่นเป็นคนขูด ค่ะ นะ
แม่แมนไปคั่ว
ของใครเป็นคนปรุงเนาะ
ของแอน
อ่า
มาจะส่งมาแอน
ฮะ
มาไปนอนอยู่รถ
พรุ่งนี้ห้าโมงฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เราจะใส่อ่าไส้ให้เยอะๆเพราะว่ามันจะได้อร่อย
ค่ะ
อ่ามันจะได้หวานอ่าแป้ง
แป้งน้อยแป้งน้อย
อ่าแอดมินค่ะ
น้อย
แป้งเยอะ
ไลฟ์ขาย
ไส้เยอะๆเพราะว่าไส้มะพร้าวเยอะวันนี้นะคะต้องใส่เยอะๆอ่ายังเหลืออีกเหลืออีกหลายลูก
ๆค่ะ ค่ะ เพราะมีหลายลูกเนี่ย ยังเหลืออีกหลายลูก ค่ะ แต่ว่ากระต่ายที่เอ็มเห็นน่ะใหญ่มาก
ไม่เยอะนะเลยจนไปเกาะจนเกี่ยวภาษาหักเกี่ยวภาษา
อันนี้ทำเองเนาะ
สวัสดีจ้ะ
จนหัก
กระต่ายกระต่ายโบราณ
กระต่ายใหญ่ใหญ่
อ่ากระต่ายโบราณ
ปกติเห็นเล็กกว่านี้ครึ่งหนึ่งนะความยาวประมาณนี้
อืม อ่าเหรอ
ความยาวประมาณนี้ครึ่งหนึ่ง
อันนี้เขาทำซะยาว
ทำเองแล้วทำได้แบบนั่งแบบสบายเลย
อ่า
จริงไปดูไลฟ์สดยาก
อันว่าวัดมันพากิน ตัวนี้จะค่อยกินนะอู้ยังกินนะวัดเราก็เว้นได้ก็บอกก็ดักโต
พอดีมาดูไลฟ์สด ย่าร้อยกว่า
โอ
ยังกินนะวั
ท่านนะ
้ยมะพร้าว
ด
อ่า
บ่แพะ
แล้วว่ายายมันไม่ได้แล้วมันมันมันมาบอกแต่มะพร้าวแห้ง
ย่าปั้นขนม ย่าปั้นขนมเนี่ยค่ะขนมเทียน
จ้า ขนมเทียน
ค่ะพอดีมี เอฟ ซี ถามมาในไลฟ์สดค่ะ
จ้า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เอาเลยย่าไม่ทำคลิปด้วยเหรอย่า
โทรศัพท์
หรือไลฟ์อย่างเดียว
ไลฟ์อย่างเดียวไม่ได้ไลฟ์หรอก
ไลฟ์อย่างเดียวนะ
ไม่ได้ลงคลิปจักคลิปถ่ายอะไร
มาทำไมไม่ลง
ลงได้บอก
ได้เข้าไวไฟ
ไม่ได้
เบอร์ศูนย์แปดสี่ Wi-Fi นะครับเป็นหรือเปล่า
เกือบได้ไลฟ์สดอยู่เลยนี่
เนาะทำไม่เป็น
บอก
เอ็มเดอร์ลง Wi-Fi ให้หน่อยเด้อ
จ้า
ผมเนี่ยไม่เห็น
ในใน Wi-Fi เอาเครื่องไหนมา
เดี๋ยวขอทำปกแป๊บหนึ่งนะย่า
เอาเครื่องนั้น
ให้ย่าให้ย่า ทำแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะลงคลิป โหลดคลิปยังไม่ได้โหลด
แป๊บนึงนะ ตัวไหนคะ
ไปถ่ายคลิปดู
อันนี้เตรียมงานทำบุญบ้านสำหรับพรุ่งพรุ่งนี้นะคะ อ๋อโอเคงั้นจบคลิปแล้วแล้วกันเนาะ
ทำบุญบนบ้านเลยค่ะ
จบแล้วบ่
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ไลฟ์สด